แกจะไม่แนะนำตัวแฟนแกให้ฉันรู้จักหน่อยเหรอ
อ๋อนี่ชื่อจูนนะจูนอันนี้พี่ป๊อปเพื่อนสนิทพี่สมัยก่อน
ฉันยังจำได้อยู่เลยนะ สมัยนั้นเนี่ยแกเขียนจดหมายมาสารภาพชอบฉัน แต่ตอนนั้นฉันไม่ชอบแกไง
เออฉันก็เลยอกหักเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงดีสินะ แต่เสียดายอ่ะ แกอะ ดันมีแฟนอยู่แล้ว
อ้าวจูน
เอ๋ ไม่เจอตั้งนาน โอ้ยหล่อขึ้นปะเนี่ย
เออจูนเดี๋ยวเอ๋อะขอเบอร์กับไลน์หน่อยได้ไหมเผื่อวันหลังอ่ะเดี๋ยวนัดกินข้าวกันไง
เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่าป๊อป
หมอชิดช่วยหน่อยสิ
ไหวไหมเดี๋ยวเราช่วย
โอ้ ข้อเข่าแพงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย เจ็บมากเลยอ่ะ
ร้านนี้แหละจูนสมัยพี่เรียนนะมากินกันประจำเลยรับรองว่าอร่อยแน่นอน
บรรยากาศดีนะคะ มีสนามฟุตบอลด้วย
ใช่ก็พอพวกพี่เตะบอลเสร็จอ่ะก็มากินกันต่อร้านนี้นี่แหละ
อืมแสดงว่าไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมคะ
โอ้โหสมัยวัยรุ่นก็แบบนี้แหละเพื่อนเยอะเป็นธรรมดา
จูนไม่ได้หมายถึงเพื่อนนะหน่อยจูนหมายถึงสาวๆพี่นั่นแหละ
ไม่มีหรอกสมัยนั้นพี่จนจีบใครก็ไม่มีใครสนใจหรอก
แต่ตอนนี้พี่โมชิก็ไม่ต้องจีบใครนี่คะสาวๆก็วิ่งเข้าหา
จะหาเรื่องกันใช่ไหมเนี่ย
เปล่าสักหน่อย
เอ้ย นั่นมันเพื่อนเก่าสมัยเรียนพี่นี่ เดี๋ยวจูนรอตรงนี้ก่อนนะพี่ไปทักเพื่อนแป๊บนึง
อ่ะเราไม่สั่งกาแฟก่อนเหรอคะ
จูนสั่งเลยเดี๋ยวพี่มากิน
เออ
ป๊อป จำเราได้ไหม
นี่โมชีใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยนั่งก่อนดิ
เออแล้วป๊อปมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อ พอดีเรามาธุระแถวนี้อ่ะ ก็เลยแวะมาทานกาแฟที่นี่ แล้วนี่ แกมากับใครอ่ะ มาคนเดียวเหรอ
อ๋อเรามากับแฟนเรา เออคือเดี๋ยวเรามาคุยด้วยใหม่นะป๊อปขอกลับไปที่โต๊ะก่อนได้ไหม
หุย จะไปแล้วเหรอ ยังคุยยังไม่จบเลยอ่ะ นี่เรายังมีเรื่องอีกเยอะแยะเลยนะที่อยากจะคุยด้วยอ่ะ
งั้นป๊อปไปนั่งด้วยกันปะล่ะ
นี่ แฟนแกไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอกไป
งั้นก็ได้ ฉันก็อยากจะรู้จักแฟนแกเหมือนกัน
ไปป๊อป
ฉันขอนั่งตรงนี้แล้วกันนะที่ที่คุ้นเคย
แกยังจำได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยจำได้ดิเมื่อก่อนนะเราสองคนเนี่ยตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโกะเลย
จริงเวลาแกมานั่งกับฉันนะมีแต่คนอิจฉาตาร้อนอ่ะ
แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่ขนาดนั้นบ้าอะไรสมัยก่อนนะคนจีบป๊อปเต็มไปหมดเลย
รวมถึงแกด้วยใช่ปะ ฉันยังจำได้อยู่เลยนะสมัยนั้นเนี่ยแกเขียนจดหมายมาสารภาพชอบฉันแต่ตอนนั้นฉันไม่ชอบแกไง
เออฉันก็เลยอกหักเลยอ่ะคิดแล้วก็ตลกดีเนาะ
แต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงดีสินะ แต่เสียดายอ่ะแกอะ ดันมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อเออแล้วแกสั่งอะไรหรือยังอ่ะ
อืมเราสั่งไว้เรียบร้อยแล้วแหละแล้วนี่ แกจะไม่แนะนำตัวแฟนแกให้ฉันรู้จักหน่อยเหรอ
อ๋อนี่ชื่อจูนนะจูนอันนี้พี่ป๊อปเพื่อนสนิทพี่สมัยก่อน
แล้วแกไม่บอกด้วยล่ะว่าแกเคยอกหักจากฉันน่ะ
แต่ยินหมดแล้วมั้งเมื่อกี้
พี่โมชิ ที่บ้านเขาโทรมาบอกว่าทำกับข้าวเสร็จแล้วรอเราไปกิน
เออถ้างั้นจูนบอกให้ที่บ้านกินข้าวไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอคุยธุระกับเพื่อนก่อนนะ
เออ ฉันกำลังจะกลับบ้านอยู่พอดีเลยงั้นแกไปส่งฉันที่บ้านได้ไหม
ได้ดิ เช็คบิลเลยไหม
โอเค
น้องครับเก็บตังค์เลยครับ เอาจูนขึ้นรถสิยืนทำอะไรอ่ะ จูนเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องปิดประตูดังขนาดนั้นอ่ะ เป็นอะไรอ่ะจูนคุยด้วยก็ไม่คุยด้วย
โมชิ เดี๋ยวเรานัดกินกาแฟกันอีกรอบดีไหม
ได้ วันไหนก็บอกแล้วกัน
ได้ค่ะ
พี่โมชิ พอดีว่าที่บ้านจูนอะเขาฝากซื้อของยังไงพี่โมชิแวะข้างหน้าให้จูนด้วยนะ
แวะอะไรจูนรถติดจะตายให้ที่บ้านเขาซื้อเองได้ไหมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวจูนไปซื้อเองก็ได้
ตามใจแล้วกัน
พี่โมชิ ทำไมพี่เป็นอย่างเงี้ยแค่จอดข้างหน้านิดเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ก็บอกว่ารถมันติดไงแล้วต้องไปส่งป๊อปอีกทำไมเข้าใจอะไรยากจังอ่ะ
ไปส่งป๊อปเข้าไปให้หนูแบบนึงไม่ได้เหรอ
ก็ให้ที่บ้านไปซื้อเองไง
แค่แวะแค่เนี้ยไม่ได้จูนไปเองก็ได้
เอาแต่ใจตลอดเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปส่งป๊อปแล้วกันนะ
ได้จ้ะ
จูนเป็นอะไรอ่ะ
ถามทำไม สนใจด้วยเหรอ
ก็ที่ถามเนี่ยเพราะวันเนี้ยจูนทำนิสัยไม่ดีใส่เพื่อนพี่ไง แบบนี้ไม่ไว้หน้าพี่เลยนะ
ที่แท้ก็กลัวเสียหน้า ห่วงแต่ตัวเอง
จูนหมายความว่าไง
พี่ให้จูนไว้หน้าพี่ แล้วพี่เคยไว้หน้าจูนบ้างปะเคยแคร์ความรู้สึกจูนบ้างปะ
แล้วพี่ไม่แคร์จูนตรงไหนอ่ะ พี่ทำอะไรผิด
นี่พี่ยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอ มาพูดถึงความสัมพันธ์ในอดีต ความรักเก่าๆต่อหน้าจูนอะจูนจะรู้สึกยังไงอะ
มันก็แค่อดีตประจูนมันจบไปแล้ว
นี่พี่คิดไม่ได้เลยเหรอว่ามันควรหรือไม่ควรอะ
ทำไมจูนงี่เง่าแบบเนี้ย
จูนไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้หรอก ถ้าพี่ไม่ทำให้จูนเป็นแบบเนี้ย แล้วสักวันน่ะ พี่โมชิจะรู้ว่าจูนจะรู้สึกยังไง
พี่ไม่คุยด้วยแล้ว
พี่โมชิ
อ้าวจูน
เอ๋ ไม่เจอตั้งนาน โอ้ยหล่อขึ้นปะเนี่ย
โอ้จูนชมเอ๋แบบเนี้ยเอ๋เอ๋ก็เขินแย่ดิ
จะเขินอะไรเราพูดความจริงปะ
จูนก็รู้อะว่าเอ๋แอบชอบจูนมาตั้งนานแล้ว คนชอบกันน่ะเขาไม่ลืมกันง่ายๆหรอกนะ
อืมนี่ก็ผ่านมาห้าปีแล้วนะ มันจะเขินอยู่อีกเหรอ
จูน ไอ้หน้าประจวดนี่ใครอ่ะ
เพื่อนจูนสมัยเรียนน่ะ พี่โมชิถามทำไมอะ
ก็แฟนพี่คุยกับผู้ชายคนอื่น จะไม่ให้พี่ถามได้ไง
ก็บอกอยู่นี่ไงว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียน
เออจูนไอ้หน้าเจียมเจียมนี่ใครเหรอ
แฟนจูนเองมีอะไรหรือเปล่า
พี่โมชิพูดดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องตะคอกเลย
สวัสดีครับผมเพื่อนจูนครับเพื่อนสนิทมากด้วย พอดีเราไม่เจอกันตั้งนานก็เลยคุยกันยาวไปหน่อยครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เออแล้วคุยกันจบหรือยังอ่ะ หิวกาแฟแล้วจะได้ไปโต๊ะอื่น ยืนเมื่อยจนตะคริวจะกินขาอยู่แล้ว
งั้นเราก็นั่งกับเอ๋เลยดิ
เฮ้ยทำไมอะจูน โต๊ะอื่นไม่ตั้งเยอะแยะ
เอ้า ก็จูนไม่ได้เจอเพื่อนตั้งนานน่ะ จูนก็อยากนั่งคุยกับเพื่อนบ้าง
ได้
จูนอย่างนั้นเอ๋สั่งให้จูนเลยนะชาเขียวหวานน้อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ไม่ต้อง ของแฟนผม เดี๋ยวผมสั่งเองได้คนอื่นไม่ต้องเจอ
ค่ะ
เออจูนเดี๋ยวเอ๋อะขอเบอร์กับไลน์หน่อยได้ไหมเผื่อวันหลังอะจะนัดกินข้าวกันไง
เอาไลน์ผมไปแทนก็ได้ครับ
เข้าหน้ากูเลย โอเค
พอดีจูนเขาไม่ค่อยว่างอ่ะ ถ้ามีอะไรอ่ะนัดผ่านผมได้เลย และอย่าลืมทักมาด้วยนะครับ
ได้ครับจูนอย่างนั้นเอ๋อะขอตัวก่อนนะ
โอเคไว้เจอกันใหม่นะ
หวังว่าจะไม่เจอกันอีกนะครับ
บ๊ายบาย อืม พี่โมชิกินอะไรไหมคะ
ไม่จ้ะ
อืม อืม มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
อ้าวโมชิ นี่บังเอิญเจอกันอีกแล้วนะ
เอาป๊อป มาได้ไงอ่ะ
ก็วันเนี้ยว่างๆ ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมานั่งเล่นแถวนี้อะไหนๆก็นั่งแล้วขอนั่งไปเลยแล้วกันนะ
ได้
พี่โมชิ ขอโทรศัพท์หน่อยดิจูนจะคุยกับเพื่อนอ่ะ
จะคุยอะไรอ่ะ
ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาเพื่อนอ่ะ นี่เพื่อนที่มาแล้วอ่ะพี่ก็อยู่กับเพื่อนไปดิจูนก็จะคุยกับเพื่อนของจูนไง ขอบคุณค่ะ
อ่ะนี่โมชิ วันนี้ว่างปะ เราว่า เราอยากไปเดินเล่นซื้อของอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันไหม
ได้ ไปเลยไหมล่ะ
อืมโอเคงั้นไปเลยก็ดี
เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่าป๊อป
โมชิช่วยหน่อยสิ
ไหวไหมเดี๋ยวเราช่วย
ข้อเข่าแพงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย เจ็บมากเลยอ่ะ โอ๊ยโมชิ โอ๊ยเราเจ็บมากเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเราช่วย จูนพี่ไปรอที่รถนะ ไหวไหม
เจ็บมากเลยอ่ะขาแพง
เออป๊อป ขอโทษนะป๊อป นี่มันเป็นที่ของจูนเขาอะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
คือ เราไม่อยากให้ใครมานั่งแทนที่จูนอะ เรากับจูนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ สมัยก่อนที่เรานั่งรถเมล์เราก็นั่งข้างๆกัน นั่งวินเราก็นั่งด้วยกัน พอมาตอนเนี้ยเราสบายแล้วเราก็อยากให้เขานั่งข้างๆเราเหมือนเดิมอะ เราขอโทษนะป๊อป เอาป๊อปขึ้นรถสิไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้ว
จูนไหนพี่ดูซิว่าคุยอะไรกับเพื่อนบ้าง
ไม่มีอะไรหรอก ก็คุยกันตามภาษาเพื่อนอะ
แล้วทำไมจูนต้องคุยกับเพื่อนผู้ชายด้วยอ่ะ
พี่โมชิหึงจูนเหรอ
ก็ใช่อะดิ ตอนเนี้ยพี่เข้าใจแล้วนะจูน ว่าการที่แฟนเราอ่ะไปคุยกับคนอื่น แล้วก็ไม่สนใจแฟนตัวเอง มันรู้สึกยังไงอ่ะ
ทีเนี้ยก็เข้าใจความรู้สึกจูนสักทีเนาะ
พี่เข้าใจแล้วพี่ขอโทษ พี่เข้าใจทุกอย่างเลยว่าจูนรู้สึกยังไงอ่ะ แล้วต่อไปอ่ะ พี่ก็จะแคร์จูนแค่คนเดียวนะ
ถ้าจูนไม่ทำแบบเนี้ย พี่ก็คงจะไม่รู้สึกสินะ
จูนทำอะไรอ่ะ
แม่
อ้ายจูนร้อนร้อนดีใจว่าเธอมาหาฉันไม่ใช่นีน้อยโอ๊ย
โอ้ยแม่ คือไม่มีอะไรมาก หนูแค่มีเรื่องให้แม่ช่วย
เรื่องอะไรยะหล่อน
ก็เรื่องให้หนูโทรหาแม่นั่นแหละ แม่ก็แค่ทำตามแผนแล้วก็ไปเจอหนูที่ร้านกาแฟ
โอ๊ยจูนให้ฉันแอปแมนอีกแล้วเหรอ
ช่วยน้องหน่อยนะ นะ น้องก็แค่อยากให้เขาเห็นว่าการไม่สนใจความรู้สึกของคนใกล้ตัวมันเป็นยังไง
ก็ได้ก็ได้ ฉันช่วยแกก็ได้จูนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนี่ยะโอ้ยฉันแอปแมนแล้วฉันจะทำได้ไหมเนี่ยโอ้ยถ้าเธอจะเพียสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ยแจกแจกแจก ไปไปจูนที่นี่ไม่เหมาะกับแกกลับบ้านไปซะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยอย่าดูตัวฉัน โอ้ยก็ทำไมทำไมโอ้ยชื่นใจแกแก
ตอนนี้พี่ก็เข้าใจแล้วไงพี่ขอกอดแฟนพี่ทีหนึ่งได้ไหม
เกี่ยวอะไรอ่ะ
นะพี่ขอโทษนะได้ไหม
ไม่รู้
กอดหน่อยนะ
ไม่รู้ไม่ชี้